สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่ชม ช่องพง666นะครับก็ขอ ต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ในการ ชื่นชม นะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมได้นำ พระนะ จากอัลบั้มนะครับมานำเสนอให้ท่านได้ชมนะครับหากท่านชื่นชอบนะครับก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดที่ 4 นะครับนะเป็นชุดที่ 4 นะครับ นะ ก็เอาองค์แรกเลยนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อทองดำนะครับนะวัดคีรีนาครัตนารามนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับนะซึ่งก็อยู่ เป็นรูป หันข้างนะครับเป็นรูปหันข้างนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับ หรือว่าพระครูวิมลธรรมรัตน์นะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านหลังนะครับ ในปีพ.ศ. 2515 นะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ เป็นพระที่อยู่ใกล้บ้านของผมเองนะครับ อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์ที่2นะครับ หลวงพ่อจางนะครับ วัดเขื่อนเพชรหรือว่าวัดโค้งข่อยนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ปี 2513 นะครับเนื้อฝาบาทนะครับ นะก็เป็นพระเกจิของแต่ละท้องถิ่นนะครับนะหลายคนก็ ให้การเคารพนับถือในเรื่องของพุทธคุณของท่านนะครับนะทุกๆองค์นะครับที่ผมนำเสนอมานะครับด้านหลังก็จะเป็นรูป ปี 2513 นะครับ ต่อไปครับองค์ที่3นะครับ นะ จะเป็น เขาเรียกเหรียญเจ้าสัวนะเป็นเหรียญเจ้าสัวพระสังฆจายนะครับรุ่นบารมีนะครับของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับหัวหินประจวบนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับก็จะเป็น รูป ของหลวงพ่อยิดนะครับ นะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ พระสังฆจายนะครับ ท่านชื่นชอบชื่นชมก็ สามารถติดต่อได้นะครับนะเหรียญ แล้วก็เก็บมาไว้นานครับต่อไปองค์ที่ 4นะครับ นั่นก็จะเป็นเหรียญของพระอาจารย์เล็กนะครับวัดไผ่ขวางนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปี 2539นะครับนะปี 2539นะครับก็เป็นที่เคารพนับถือของ คน ตำบลไผ่สิงห์อำเภอชุมแสงนะครับ เป็นรุ่นเหรียญรุ่นนั่งผ่านนะครับ รุ่นนั่งผ่าน อายุครบ50 ปีนะครับ ไปองค์ที่ 5ครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อตัน ครับหลวงพ่อตันวัดดอนตูมครับจังหวัดราชบุรีอันนี้ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 224ครับ2524นะ
แม้คืนและวันจะโหดร้าย
อันนี้คือด้านหลังนะครับ วัดดอนตูม ปี 2524นะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าครับเป็นรูป เหมือนของท่านเองนะครับ
จะมีเราและนายเสมอ
ไปองค์ที่ 6ครับ เหรียญพระอาจารย์มั่น นะภูริทัตโตนะครับรุ่นอุดมพรสมพรนะครับรุ่นอุดมพรสมพร
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
รุ่นอุดมพรสมพร
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ด้านหลังก็จะเป็นรูปของอัฐบริขารนะ ถ้านั่นนะ เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ นะ เพราะผมไม่ค่อยชำนาญเรื่อง ของพระตามที่บอกไปแล้วนะครับแต่ก็ ชื่นชอบนะแล้วก็เก็บสะสมไว้นะครับ ปี 2514นะครับ ก็พยายามจะทำให้ท่านดูได้ชัดๆนะครับแต่ทีนี้ว่า มันเป็นที่กล้องของผมนะครับที่ แอปของกล้องนะบางที ศูนย์ไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ไม่แจ่มนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ทำให้ท่านอาจจะ เบลอตาไปนิดนึงฮะกว่าจะปรับจูนได้นะครับถ้าท่านใด จะแนะนำก็ขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ นะว่าใช้แอปอะไรกล้องอะไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ย เพิ่งมาทำใหม่ก็ไม่สันทัดเรื่องนี้นะครับ นะ ต่อไปครับ หลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองเป็นเหรียญรูปเล็กนะครับเป็นเหรียญเล็กนะฮะที่ระลึกสร้างพระประธานพรปี 2516 จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ของจังหวัดสิงห์บุรี พยายามหามุมให้ท่านได้ดูชัดๆนะครับ เป็นเหรียญประมาณสักเหรียญ50 ตังค์นะเหรียญ50 ตังค์นะ เหรียญ2 บาทนะหรือเหรียญเท่ากับ พอๆกับเหรียญ2 บาทเนี่ยนะครับนะ ใหญ่กว่าเหรียญบาทหน่อยเนี่ยก็พอๆกับเหรียญบาทนั่นแหละครับนะเท่ากันนะพอๆกันนะครับกับเหรียญบาทเหรียญ2 บาทนะครับประมาณนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระประธานนะฮะหรือ พระประธานเนาะ นะครับ เป็นรุ่นสร้างพระประธานพรนะครับ ปี 2514นะครับ พยายามให้ท่านได้ดูชัดๆนะ ขออภัยนะครับปี 2516นะไม่ใช่14นะปี 2516นะครับ ต่อไปครับเหรียญของพระวิชัย ศาสนเมธีนะครับหรือผาง ธรรมสโรนะฮะ ไม่พมสโรนะพมสโรนะหลังพระครูสุนทรสารคามนะครับ หรือว่าจันสุวรรณโน จันสุวรรณโนนะครับสมโภชรูปเหมือนนะครับเมื่อ9 เมษายน 2530นะครับ
ที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับมา อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่า
นะครับ นะผมก็จะบอกว่าเหรียญนี้เป็นแบบไหนแบบไหนผมก็ไม่สันทัดนะฮะได้แต่เอามาให้ท่านชื่นชมนะครับว่า ถ้าท่านใดแนะนำก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ
ที่จะรัก ที่จะเข้าใจเธอ ให้ได้เจอวันนั้นที่ดีกว่า ได้โปรดเดินไปจาก
นะครับต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อโตหลังแปะพระปิดตาครับของหลวงพ่อเกิดนะครับ
ไม่รักดี
ด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงพ่อของหลวงพ่อโตนะครับ
อย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ
ด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับ
เท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทนกับฉันลืมคืนและวันที่ผ่านผ่าน จะทรมานหากเธอไม่คิดกลับหลัง ลืมคนคนนี้จบไปเสียทีทุกทางอย่าค้างคา อย่าเสียดาย
ไปอย่างเร็วหน่อยนะครับนะ เพราะเหรียญก็มีอยู่จำนวนมากจริงๆนะมีจำนวนมากก็เลยอยากเอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจจะติดต่อนะครับว่า อยากจะได้ไปบูชา ก็ไม่ขัดนะครับไม่ขัดนะครับเสนอมาได้นะครับ เนาะเพราะผม
ได้โปรดเดินไป
นะต่อไปครับพระครู
จงทิ้ง
พนมคุณาทานนะครับหลวงพ่อบ้องนะครับหลวงพ่อบ้องวัดห้วยสะพานนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2527ครับเหรียญนี้นะครับ เนาะ ด้านหลังก็เป็นรูปยันนะครับ
หัวใจ และคงไม่นานเท่าไร ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ
ผมก็พยายามหามุมให้ท่านนะ ก็
จะเจอคนที่ดี
ครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญของ รัชกาลที่6นะครับ วชิราวุธนะครับที่ระลึกครบรอบ60ปี นะครับของธนาคารออมสินนะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกเนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้านะ
ยังอยากจะมีตัวเธอนั้นไว้นานเท่านาน
ครับ ปี 2516 นะครับ
อยากมีทางเดินร่วมกัน
ข้างหลังก็จะเป็นรูปของ
อย่างที่ใจเราเคยคิดกัน
สัญลักษณ์ของธนาคารออมสินนะครับ
อย่างที่ฝันกันมาด้วยกัน แต่แล้วความจริง ก็รู้กันดี ฉันคงมี ความสุขแต่เพียงลมลมแรงแรงมีให้เธอ กับใจโสมโสมก้อนหนึ่ง กับชีวิต
อันนี้ก็เป็นเหรียญที่แล้วแต่ท่านจะชื่นชอบนะครับชื่นชอบเพราะแต่ละท่านก็จะมีความรู้นะในเรื่องของเหรียญของแต่ละรุ่นนะครับ นะซึ่งผมเนี่ยก็เก็บมาสะสมมาเรื่อยนะครับ ไปไหนมาไหนมันก็เก็บมานะครับนะ บังเอิญว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรือก็เอาเหรียญมาให้ท่านได้ชมกันแต่ถ้าท่านใดอยากจะได้ไปบูชาอยากจะนั่นอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตามไลน์ add line ด้านล่างนะตาม ด้านล่างนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ไว้ด้านล่างนะครับนะแล้วก็ หรือว่าเบอร์โทรสามารถติดต่อได้เลยครับนะ ครับ เหรียญอีกเหรียญนะครับนะวันนี้นะครับเหรียญที่ระลึกเนื่องในวันไหว้ครูครับของพระอธิการสมพิษนะครับวัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรีนะครับเมื่อปี 2536นะครับด้านหน้าจะเป็นรูปของ รูป พระแต่ละท่านนะฮะ
ทางเดินร่วมกัน แต่เธอคงมีทางที่ดี กว่าที่ฉันจะมีให้เธอ
ด้านหลังก็จะมียันแล้วก็
ให้โอกาส
อักษร วัดนะฮะของวัดนะครับ
จากไปเสียก่อน ก่อนจะเห็นน้ำตา
นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำให้ท่านได้ชม เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว นั่นมีเวลาก็จะทำให้ท่านได้ชมกันอีกนะครับนะซึ่งยังมีอัลบั้มอีกมากมายนะครับอัลบั้มของเรานะครับก็เก็บ เยอะนะยังมีเยอะนะครับ นะก็เดี๋ยวรอ ให้ท่านได้นั่นกันก็จะเปิดให้ท่านได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับหากท่านสนใจก็ ชื่นชอบนะชื่นชมก็ หรือว่าจะแนะแนวทางก็ คอมเมนต์มาได้นะครับนะก็จะยินดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอ ฝากไว้นะครับว่าท่านใดชื่นชอบชื่นชมก็ติดต่อ add line นะครับ นะได้ที่เบอร์ข้างล่างนะครับ แล้วก็ ช่วยชอบก็ให้กำลังใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ